สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กับลำโพงบลูทูธตัวใหม่ของเอกซาวนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะให้หัวหน้าพามาชำแหละก่อนจำหน่ายนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าข้างในมีอะไรกันบ้างครับ
ดูข้างในกันเลย
ใช่ครับ
ยังไม่ได้ขายเลยจะลื้อเหรอกระท่อมโอ้ครับ
ครับอยากอยากรู้อยากรู้ว่าข้างในเป็นอะไร
ตัวนี้ผมบอกเลยว่าแรงเบสทะลุทะลวงตัวนี้เป็นสิบนิ้วตัวนี้สิบนิ้วทำต่อมาจากสิบนิ้วตัวแบบตัวนั้นนี่เป็นตัวนี้ตัวใหม่มาตัวนี้เบสแรงกว่าการแต่งหน้าเห็นไหมเนี่ยโทนตูดคล้ายๆรถแห่เห็นไหมเหมือนรถแห่เลยครับการแต่งหน้าเหมือนรถแห่เลยไว้เป็นโลโก้เอกซาวด์ก็มีอันนี้เรายังมีไฟอีกนะกระท่อมมีไฟด้านข้างอีก
ครับ มีไฟเปิดเป็นปาร์ตี้ครับ
ใช่ใช่สำหรับปาร์ตี้ชุดนี้ชุดนี้ก็เขาบอกว่าพกพามันก็พกพายากครับต้องไปสองคนขึ้นครับสำหรับตัวนี้เพราะว่ามันหนักมากสำหรับตัวนี้ครับตัวนี้ผมจะให้เป็นสองระบบเป็นระบบ ดี ซี ครับแล้วก็ระบบแบตเตอรี่ครับได้สองอย่างเดี๋ยวนี้ผมจะพาไปดูข้างหลังครับว่าสองระบบเป็นยังไงทางนี้เขาเรียกว่าสองระบบไปหมุนหลังมาตัวนี้ข้างในก็มีหลายอย่างกระท่อมไม่ว่าทางนี้แบตเตอรี่นี่แบตเตอรี่
โอ้โหทำไมมันก้อนใหญ่อย่างไรครับ
ก็สิบนิ้วแบตเตอรี่ก็ต้องใหญ่สำหรับตัวเนี้ย
แล้วแบตเตอรี่ตัวนี้มีกี่ก้อนครับ
โอ้ตัวนี้จัดเต็มสิบหกก้อนกระท่อมเพราะว่าต้องการพลังเบสเบสอิ่มๆครับเบสแรงๆเพราะว่าชุดนี้คือว่ากินไฟมากกระท่อมเพราะว่ามี power ด้วย
ครับ
แบตเตอรี่จะต้องเยอะขึ้นสำหรับตัวนี้แล้วตัวนี้มีความพิเศษอะไรอีกกระท่อมจะมีระบบไฟสองร้อยยี่สิบด้วยเนี่ยฝั่งนี้เป็น switching ไฟสองร้อยยี่สิบด้วยตัวเนี้ย
เสียบไฟบ้านเปิดไปเลยใช่ไหมครับ
ใช่อืม
แล้วมันมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันยังไงครับ
มันก็หลายอย่างนะครับสมมติว่าแบตเตอรี่จากตู้บลูทูธที่เป็นระบบเดียวเนี่ยเปิดตอนแรกก็ดังดีเพราะว่าแบตมันเยอะพอเปิดปุ๊บแบตหมดเราต้องได้ชาร์จแบตด้วยแล้วเวลาเปิดแรงๆมันชอบตัด
ครับ
เพราะว่าไฟมันชาร์จแบตเตอรี่ไม่เต็มแต่ถ้าตัวเนี้ย
อื ม
สองร้อยยี่สิบโดยตรงเนี่ยเสียบปลั๊กเปิดเลยได้สบายไม่มีปัญหาสำหรับตัวเนี้ย
อืมครับ
แล้วก็ตัวเนี้ยเบสสิบนิ้วดูซิเรามีอะไรกระท่อมอยู่ข้างในเห็นไหมเนี่ยเราไม่ใช่แค่ลำโพงบลูทูธธรรมดานะอันนี้คือ power ตัวนี้ power ตัวเนี้ยเราใช้ขับ sub อย่างเดียวเนี่ย sub เราก็เป็นสิบนิ้วสองวอยอีกต่างหาก
อืม
power ข้างละวอยละวอยเลยได้ความแรงที่เต็มที่แน่นอนสำหรับชุดเนี้ย
ก็คือถ้าใช้บอร์ดธรรมดาก็คือเปิดไม่ได้ใช่ไหมครับ
เป็นมาได้เพราะเป็นสิบนิ้วเราต้องการพลังสิบนิ้วที่แรงและมีคุณภาพขึ้นมาอีกแต่ทีนี้หลายคนถามว่าเอาปิดรูแล้วมันจะร้อนไหมตัวนี้เราก็มีพัดลมข้างหลังเพื่อดูดความร้อนออกมาเพราะว่ารูทุกอย่างปิดหมดตัวนี้ก็ปิดหมดตัวนี้เป็นตัวดูดอากาศความร้อนออกถ่ายเทดีมากขึ้นเพราะว่าการเปิดใช้งานเปิดนานเนี่ยมันมีปัญหาแน่นอน
ครับ อ๋อ แล้วตัวข้างบนใช้ขับอะไรครับ
ข้างบนก็เป็นบอร์ดเกมอโดเหมือนเดิมเกมอโดนี่เราใช้ขับกลางแหลม
ครับ
เอาง่ายๆกลางแหลมใช้ตัวนี้ขับแต่เบสเนี่ยเราใช้ตัวนี้เป็น pre เพื่อมาดันเบส
อืม
power ของเราได้มีคุณภาพเสียงก็ดีมากขึ้นก็แยกเหมือนเดิมอ่ะแยกเบสแยกกลางแหลมเหมือนเดิมสำหรับบอร์ดตัวนี้ก็ถือว่าดีมากขึ้นข้างหน้าก็มีพวกโชว์หน้าจอไฟไฟกี่โวลต์สามารถเสียบ mix ไปเปิดเสียบไมค์ได้พร้อมตัวนี้ถือว่าคุ้มมาก
ครับ
ทีนี้ข้างหลังก็จะประมาณนี้ข้างหน้าก็ฟังก์ชันก็จะหลายอย่างข้างหน้าจะมีสิบนิ้วหนึ่งดอกแม่เหล็กสองก้อนอยู่ตรงนี้เป็นตู้
โอ้
bandpass นะกระท่อมตู้ bandpass สไตล์เอกซาวรูลมอยู่ข้างหน้าเพื่อรองรับทุกพื้นที่ได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นการดีไซน์เนี่ยตู้รถแห่พี่ชอบอย่างนี้เสียงกลางก็เป็นสี่นิ้วทั้งหมดสี่ดอก
ครับ ครับ แล้วทำไมถึงเอาสี่นิ้วล่ะครับ
โอ้โหต้องเอาสี่นิ้วกระท่อมเบสสิบนิ้วนะกลางต้องสี่นิ้วสองดอกอย่างตัวเนี้ยแหลมก็อีกแหลมก็เป็นแหลมสองดอกสลับใส่ตัวเนี้ยกระท่อมถือว่าเป็นบลูทูธอีกหนึ่งตัวที่ทำใหญ่มากอลังการมากเหมาะสำหรับงาน outdoor ได้ดีมากขึ้นแต่ราคาก็ต้อง
ครับ
มาด้วยความแรงเยอะมากขึ้นเพราะว่าเป็นสองระบบ แล้วก็มี power ด้วยราคาตัวนี้ถือว่ามาแรงมากแต่ตู้โอ้โหบอกเลยครับใหญ่มากยกคนเดียวอ่ะบอกเลยครับหลังแอนแน่นอนสำหรับตัวเนี้ย
อืม ครับ ข้อเสียคือข้อเดียวใช่ไหม
ข้อเสียความใหญ่แต่ความดังครับผมบอกเลยว่าตัวนี้ถือว่าได้ดังมากเพราะว่าตัวนี้พัฒนามาจากตัวสิบนิ้วตัว แปดพันเก้าร้อย ของเราที่เป็นระบบเดียว
ครับ
มันได้ความแรงจริงแต่ลูกค้าเปิดแบบต่อเนื่องอ่ะแบบต่อเนื่องแรงต่อเนื่องเนี่ยมันได้ชาร์จแบบมันเลยตัดเราเลยพัฒนาเป็น ทู in วัน แบตเตอรี่ก็ได้สองร้อยสิบก็ได้ได้ครบทั้งสองรุ่นในรุ่นเดียวกันแล้วก็พร้อมด้วยความแรงตัวเนี้ย
โอ้ลูกพี่พูดขนาดนี้ผมอยากฟังเสียงเลยครับ
อยากฟังเสียงไปลองเลยประกอบคืนด้วย เป็นไงบ้างกระท่อมฟังเสียงแล้วตัวเนี้ย
โอ้โหจุกหน้าอกมากเลยครับ
โอ้โหเดี๋ยวจะพาไปลองข้างนอกดูว่ามันสั่นจริงไม่สั่งกระสีต้องทำให้เขาเห็นว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆ
ครับแล้วเสียงขนาดนี้นี่ราคาเท่าไหร่ครับ
โอ้โหราคาถือว่าแพงมากกระท่อมว่าเป็นสองระบบตัวนี้ราคา หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทส่งฟรีถึงหน้าบ้านแถมเสื้อเอกซาวอีกหนึ่งตัวสำหรับตัวนี้ถือว่ามาในราคาที่สูงพอสมควรกระท่อมแต่เรียกกับเสียงพี่ก็ว่าไม่ธรรมดานะ
ครับ ครับ
ถือว่าได้ดีมากทั้งแบตเตอรี่ได้ด้วยทั้งสองร้อยสิบด้วยถือว่าคุ้มมากตัวนี้พร้อมด้วยฟังก์ชันไฟเต็มตู้เหมือนกันสำหรับชุดนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับใครที่ชอบแบบอย่างเงี้ยแบบง่ายๆอย่างเงี้ยจะยกไปฟังที่ข้างนอกพื้นที่ก็ได้เอออยากฟังในบ้านก็ยกไปฟังในบ้านได้นี่ข้อดีของตัวนี้มันอยู่ตรงนี้
อืม ครับ ครับ
แต่ถ้าเครื่องเสียงเครื่องเสียงชุดอย่างเงี้ยบังคับไปเราต่อไฟฟ้าสองร้อยสิบอย่างเดียวแต่ประมาณนั้นกับราคาตัวนี้ก็ถือว่าแรงพอสมควรแต่ก็แลกมาด้วยคุณภาพที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นไม่ว่าเป็นการแต่งหน้ามีสีสันมากขึ้นประมาณนี้กระท่อมก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ผมแนะนำให้นะครับใครที่ชอบแรงครับเบสบลูทูธเป็นบางแรงอ่ะตัวนี้ถือว่าโอ้แรงตอบโจทย์มากสำหรับตัวนี้ครับเบสแบบสั่นกันเลยทีเดียวแล้วก็พกพาได้สองอย่างไม่ว่าไปฟังในบ้านนอกบ้านได้ครบทุกอย่างไม่ว่าเป็นพื้นที่โล่งแจ้งอย่างเงี้ยครับคน สิบยี่สิบ คนครับบอกเลยชุดนี้แรงแรงมากเอาอยู่มากเลยสำหรับตัวนี้ครับโอเคครับก็ฝากไว้หนึ่งรุ่นครับบลูทูธสองระบบลำโพงสิบนิ้วกลางสี่นิ้วแหลมอีกสองครับถือว่าเป็นรุ่นที่ผมแนะนำจากเอกซาวด์ผมคุณครับผม
ครับ